สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิธีติดตั้ง Windows 11 สำหรับคอมที่แบบไม่รองรับ ให้เราอัปเกรดอัปเดตเป็น Windows 11 ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นคือคอมของเราอ่ะ CPU ไม่รองรับหรือไม่มี TPM อ่ะหรือ TPM แค่ 1.2 หรือไม่มี TPM ไปเลยนะครับ มา ก็มาทำการติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคมานี่เข้า Google Chrome แล้วก็นี่ครับ ลิงก์นี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปใต้คลิปนะครับให้เราเลื่อนลงมา ให้เราไปที่คำว่าเลือกดาวน์โหลดนี้ มาที่ตรงหมวดหมู่ดาวน์โหลด this image Windows 11 ISO ให้เรากดที่คำว่าเลือกดาวน์โหลด ให้กดที่คำว่า Windows 11 Multi Edition ISO นะครับผม โอเค ให้เรามาที่คำว่ากดที่คำว่าเลือกหนึ่งภาษา ถ้าคอมของใครอ่ะเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยให้เราเลือกตามภาษาที่เราแบบ ตามแสดงผลนะครับ ของผมเลือกเป็นภาษาไทยเพราะว่าผมเลือกตามแสดงผลนะครับผมแต่ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษก็ให้เลือกอังกฤษสหรัฐหรืออังกฤษสากลนะครับผมโอเค ให้เรากดของผมเลือกภาษามาแล้วก็ให้กดยืนยันไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาต ปรับกล้องก่อนนะครับ ให้เรากดที่คำว่า ดาวน์โหลด 64 บิต กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม กดไปปุ๊บแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้คือผมได้ทำการติดตั้งมาแล้วนะครับ โอเค มาไปที่PC เครื่องนี้ของใครถ้าเป็นของผมอ่ะเป็น PC เครื่องนี้แล้วกัน โอเค กดไปเลยนี่ครับ ไปที่ตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลด นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมขอลบไปก่อนเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับผม อันนี้คือเนี่ยไฟล์นี้แหละนะครับผมที่เราติดตั้งมาแล้ว ให้เรากดคลิกขวาเมาส์นะครับผม แล้วก็ให้เรากดที่คำว่าแยกไฟล์ไปที่ Win 11 นะครับผมนี่ครับ โอเค แยกไฟล์มาเลยนะครับผม นี่เห็นไหมเป็นโฟลเดอร์มาแล้วนะครับผมเห็นไหมเป็นโฟลเดอร์มาแล้ว โอเค ติดตั้งสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบ100%แล้วนะครับผมเห็นไหมได้เป็นโฟลเดอร์มาแล้ว อันนี้ก็เป็นนี่ครับโปรโหลดไอ้นี่มาด้วย Skip TPM Check on Dynamic Update กดเปิดไปเลยนะครับผมอันนี้คือโปรแกรมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมให้เรากดที่คำว่าใช่นะครับผมนะครับ โอเคนี่เห็นไหมมันจะนับแล้วโอเครอก่อนเลยนะครับผมนี่3 2 1ปิดไปเลยโอเคมานี่ครับโฟลเดอร์ Win 11โอเคนี่ครับให้กดที่คำว่า Setup กดที่คำว่าใช่ รอก่อนนะครับ โอเคกำลังเตรียมแล้ว โอเค นี่ครับ นี่ครับ มาแล้ว ให้เราเอาตัวติ๊กถูกมันออกไปนะครับ ให้เราไปที่คำว่าเปลี่ยนวิธีการดาวน์โหลดการอัปเดต ให้เรากดที่คำว่าข้ามไปก่อนนะครับ กดถัดไปเลย โอเคนะครับผม รอก่อนเลยนะครับผมเห็นไหม โอเค ให้เราอ่านเงื่อนไขนะครับผม ถ้าอ่านเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กดยอมรับไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมเห็นไหมเนี่ยพร้อมที่จะติดตั้งแต่ของผมอ่ะอันนี้ถ้าคือแบบนี้ให้เราอย่างเช่นคือจะสามารถที่จะติดตั้ง Windows 11 แบบเครื่องมือหาได้ อันนี้ให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ต้องทำได้นะครับผมนี่ของผมเก็บไฟล์ไว้นะครับผมกดถัดไปเลยนะครับผมคือเอาจริงๆนะโปรแกรมอ่ะและ driver ต่างๆอ่ะคือผมก็ต้องเก็บไว้นะเวลาเราติดตั้ง Windows 11 อ่ะคือผมก็ต้องแบบเลือกเป็น แบบข้อมูลไม่หาแล้วกัน เพราะว่าคือ บางทีอ่ะแบบโอ้ขี้เกียจต้องมานั่งติดตั้งแอปอะไรประมาณนั้นแหละโอเคกดติดตั้งไปเลยนะครับผม คือติดตั้งแบบไม่ใช้เน็ตได้นะครับผมกดติดตั้งไปเลยนะครับโอเครอสักครู่เลยนะครับ นี่ รอสักครู่เลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ คือเอาจริงแหละถ้าเราติดตั้งมาจากเว็บไซต์อ่ะที่ผมไปดาวน์โหลดมาใช่ไหมครับคืออาจมีขนาดประมาณ6 จิกะไบต์นะครับผมเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องใช้เน็ตแรงกว่านะครับผมต้องใช้เน็ตแรงๆขึ้นไปนะครับผมถึงจะได้นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไป ก่อนนะครับผม โอเค เห็นไหมเนี่ยโอเคขึ้นแล้วนะครับผม อันนี้คืออาจจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมต่อจากนี้ก็ อาจจะใช้เวลาหลายนาทีอยู่นะครับผมก็ต้องรอไปก่อนนะครับผมรอไปก่อนนะครับ โอเคเห็นไหมครับผมเห็นไหมมันขึ้นมันจะขึ้นว่ากำลังเริ่มระบบคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับผมต่อไปมันก็จะ เห็นไหมมันก็จะบูตอีกนะครับผมมันก็กำลังจะ restart เครื่องไปเลยนะครับผมอันนี้ต้องรอก่อนเลยนะครับผม มาไหม โอเคมาแล้วนี่ครับผมโอ้โห นี่ Windows 11 ด้วยโอ้โหเนี่ยครับ โอ้โหแจ่มนะครับผมก็จากนั้นก็รอไปก่อนนะครับผม รอไปก่อนเลยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าข้อมูลของผมยังอยู่ไหมนะครับ โอเครอ นะครับผม รอสักครู่ไปหน่อยนะครับผมรอสักครู่ เห็นไหมมันขึ้นว่ากำลังพยายามอัปเดตอยู่นะครับผมก็ต้องรอไปก่อนเลยนะครับผมอันนี้ห้ามปิด ห้ามปิดและห้ามปิดคอมพิวเตอร์เด็ดขาดนะครับผม ห้ามปิดเด็ดขาดเลยนะครับผมรอมันก่อนนะครับผม โอเค 100% แล้ว นี่แล้วก็รอสักครู่ไปเลยเห็นไหมมันกำลังขึ้นว่ากรุณารอสักครู่นะครับผมรอสักครู่ไปเลยนะครับผมรอสักครู่นะครับ รอก่อน รอก่อนเลย โอเคนี่ครับมาแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหมข้อมูลไม่หายด้วยนะครับเนี่ยรอก่อนนะครับ รอหน่อย เนี่ยเห็นไหมมันคือว่าสวัสดีโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเตรียมสิ่งต่างๆให้พร้อมสำหรับคุณโอเคครับ โอเค รอก่อน การดำเนินการนี้อาจใช้เวลารอสักครู่ไม่ต้องปิดเครื่อง PC แต่อย่าไปทำอะไรกับ หน้าต่างนะครับผมแต่อย่าปิดเด็ดขาดเลยนะครับผม ถ้าปิดทีเดียวนี่โอ้ยไม่เหลือครับ นะคือแต่ต้องรอสักครู่ไปก่อนเลยนะครับผมแต่รอก่อนนะครับ รอหน่อย รอหน่อยนะครับผม อันนี้คือแบบ ก็แบบผมลองติดตั้ง Windows 11 แบบครั้งแรกเลยนะครับผมนั่นแหละครับผม รอหน่อยนะครับผม วันนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ หลายนาทีอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปนะครับผม
A few minutes later.
แต่คือเราก็ต้องแบบ เสียบปลั๊ก ค้างไว้นะครับผมหรือชาร์จมือเอ้ยไม่ใช่มือถือดิมือถือเป็นแล็ปท็อปโอ้ยจะรั่วเลย <laughs> คือเราก็ต้องแบบเสียบชาร์จ คือเราก็ต้องชาร์จแล็ปท็อปหรือชาร์จโน้ตบุ๊กค้างไว้นะครับผมเดี๋ยวเผื่อแบบแบตหมดเดี๋ยวแบตหมดก่อนนั่นแหละครับผม นะครับผมแต่ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปนั่นแหละครับผม แต่ก็ต้องเสียบ สายชาร์จค้างไว้นะครับผมเดี๋ยวเผื่อแบบแบตมันจะหมดก่อนนะครับผมเดี๋ยวแบตมันจะหมดนะครับผม ต้องรอนะครับผมรอสักครู่นะครับรอสักครู่เลยนะครับผม แค่นั้นแหละนะครับผม โอเค สิ่งดีๆกำลังจะมาหาคุณ โอเค ไหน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 โอเค อันนี้คือรอหน่อยนะครับผม โอเค มายังเกือบเสร็จแล้ว โอเค มาแล้วนะครับ วันนี้เวลาใช้อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับผม เวลาใช้อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับ โอเคนี่ครับมาแล้วนี่ครับผม นี่ เดี๋ยวดูก่อนนี่ครับ นี่ครับ Windows 11 ไม่เออใช่ใช่ใช่ Windows 10 Windows 11 นะครับผม โอเค นี่ครับ ติดตั้งได้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวไปดูก่อนนี่เดี๋ยวผมไปดูก่อนไปที่ระบบ เกี่ยวกับ เนี่ย Windows 11 Pro ด้วย โอเค แจ่มดูลื่นหน่อยนะครับผม โอเคนี่ครับ เนี่ยครับผมใช้ได้แล้วนะครับผม โอเค อันนี้คือผมอาจจะดูตื่นเต้นหน่อยนะครับ ตื่นเต้นตื่นตาหน่อยนะครับผม นะครับ ตื่นเต้นตื่นตาหน่อยนะครับ ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับบ๊ายบายแต่คืออาจจะใช้เวลาติดตั้งก็ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงกว่าจะรอนะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม เวลาที่เราจะติดตั้งอ่ะนั่นแหละครับผม ใครแบบที่แบบอยากจะติดตั้งคือพอดีแบบมีคอมDiscord เด้ง เวลาบางทีแบบ เช่นคือคอมของท่านผู้ชมอ่ะ ยังเป็น Windows 10 เอ๊ะอยากติดตั้ง Windows 11 จังเลยก็ติดตั้งตามผมได้เลยครับผม ก็แบบไม่ต้องง้อ TPM ไม่ต้องง้อ CPU อะไรต่างๆ นั่นแหละครับผมก็ติดตั้งได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตั้งสำหรับคอมและแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กอ่ะต้อง 64 บิตขึ้นไปเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับ ตามนั้นคือจบแหละนะครับผม อันนี้คือตอนเวลาตอนแรกๆ คือผมอ่ะเวลาจะดาวน์โหลดใช่ไหมคือท่านผู้ชมอ่ะแบบจะดาวน์โหลดใช่ไหมครับ คือก็ต้องแบบคือมีขนาดไฟล์ประมาณ 5-6 จิกะไบต์อ่ะคิดดูครับผม คือเราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกว่านี้นะครับผม แต่คือเราก็ต้องใช้เน็ตแรงๆหน่อยนะครับผม คือใช้เน็ตจากมือถือก็ได้ คือถ้าเป็นเน็ตรายเดือนได้ไหมก็ได้อยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เน็ตแบบแรงๆสูงๆหน่อยนะครับผม ก็ประมาณ4เมกก็พอดี หรือไม่ก็เป็น100เมกก็มีก็ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย